สวัสดีจ้า ยายไหวสิคั้นส้มผักกาดน้อยเด้อบัดเนี่ย ผักกาดอันซอยยายไหวหว่านไว้หลังบ้านน่ะ อันซุมต้นน้อยมันน่ะ อันเลยสิคั้นส้มผักกาดน้อยเฮาพี่เด้พี่น้อง ยายไหวอันลกขึ้นละเด็ดฮากมันดีๆ แล้วหั้นล้าง ละไปตากแดด พอมันยุบส่ำใดส่ำหนึ่งนี่ล่ะ นี่ แล้วยายไหวสิคั้น อันคั้นนั้นคืนเดียวเป็นตากินแล้วเด้พี่น้อง ผักกาดน้อยเนี่ย เพราะว่ามันบ่คืออันผักเขียวปี ผักอันอื่นจั่งซี้ ต้นบัวมันเหลือน้อยนึง ยายไหวก็เอาคั้นใส่กัน เอาซาวใส่กัน เอาล้างให้มันสะอาดสะอาดแล้วเอาไปตากแดด พอมันยุบจักหน่อยจ้ะ พอมันยุบจักหน่อยแล้วเราค่อยเอามาคั้นจ้ะ ยายไหวสิคั้นให้เบิ่งเด้อ ผักกาดน้อยบ้านยายไหว แล้วก็เอาเกลือหั่นใส่ ใส่พอให้มันอ่อนก่อนจ้ะ เอาเกลือให้มันอ่อนก่อน ให้มันคั้นได้ๆ ก่อน ให้มันยุบแล้วเฮาค่อยสีมมันจ้ะ คั้นให้มันโน้มๆ ให้มันอ่อน ให้มันได้ แล้วยายไหวก็แช่น้ำข้าวไว้ อันข้าวเหนียวที่เฮากินนั่นก็แช่ใส่ขันไว้ นี่เด้ นี่เด้ ยายไหวแช่ไว้น่ะ อาศัยมันบานไว้ มันค่อยเปื่อย เฮาเตรียมมาไว้น่ะ คั้นอันนี้มันยุบซะก่อนนะจ๊ะ ให้มันอ่อนๆ นี่ คันมันนั้น คันมันอ่อนตากแดดแล้ว เฮาเอาเกลือใส่จักหน่อยให้มันก็หั้นยุบลงดอกพี่น้องนะ ยุบลง เพราะว่าคั้นผักกาดซอยบ้านเฮาว่าไป ผักกาดน้อยบ้านเฮา คั่งคืนเดียวเป็นตากินแล้วเด้ มันบ่คือผักอันเขียวปี ผักใหญ่ๆ เฮาอันก่อ อันนี้อันคั้นคืนเดียว ให้มันพออ่อยๆ คันเปรียบเทียบอ่อยๆ อ่อยๆ บ้านยายไหวหั้น เปรียบเทียบมันบ่ส้มหลายหั้นนะ อันบ้านยายไหวเรียกว่าพออ่อยๆ ว่าซั่น แล้วมันพอดีแซ่บอะนะ เฮากินกับป่นกับหยังซะ โน้ม โน้มให้มันได้ โน้มให้มันอ่อนๆ ผักกาดน้อย เฉพาะว่าคันมีหั้นพี่น้องก็เฮ็ดกินได้ เฮ็ดแม่นนั้นน้อยๆ มัดสองมัดจั่งซี้ คันพี่น้องกินบ่เบิดนะ แล้วก็คันพี่น้องกินบ่เบิดหั้น เฮาซื้อมาน่ะ ผักกาดซอยหั้นน่ะ ผักกาดหินน่ะ บ้านแม่ฮ้องผักกาดหิน <laughs> กินแล้วมันหึ่นๆ น่ะ ที่ว่าเพิ่นกับลาบน่ะ กับลาบกับอันนั้นดีๆ น่ะ ผักกาดหิน บ้าน บ้านแม่ฮ้องน่ะ มันก็ฮั่งฮ้องหลายอย่าง อันซอยหนึ่งหั่นก็แม่น รุ่นหนึ่งหั่นซอยหั่นบ่หืน มันซอยซื่อๆ ซะ รุ่นหนึ่งอันแท้มันหืน <laughs> อันแม่ฮ้องมันหืน กินแล้วมันคืนออกฮอดหูดังนะ ล่ะ แม่เลยฮ้องว่าผักกาดหินว่าซั่น จักว่าบ้านหมู่เจ้าอีฮ้องผักอันใดเท่านั้นแหละ อันยายไหวหั่งเคยโบราณพ่อแม่พาฮ้องหั่นก็ ผักกาดแม่ลูกว่าซั่น อันมันนี่ คันมันงาม มันนี่ต้นมันใหญ่ แล้วมันนี่เป็นแหน่งไปนะ เพิ่นฮ้องผักกาดแม่ลูก อันเด มันอันตากแดดแล้วมันยุบง่ายพี่น้อง นี่ นี่ มันอ่อนแล้วอย่างซะ นี่ มันอ่อนแล้ว เฮาฮู้จักแล้วดอกนี่ อ่อนแล้วก็คั้นน้ำเข้าหั่น คั้นน้ำเข้านี่ เฮาแช่ให้มันบานๆ ไว้ คันนี้พี่น้องเห็นใส่ว่า โอ๊ย มีหยังยายไหว ใส่ว่าล่ะ คันมันแซ่บนำอันนี้ล่ะ อันที่มันเฮ็ดให้ส้มอ่อยๆ นะ มันเปื่อยแล้ว เลิศยายไหวแล้วบ่ปั้น เอาลงโลดซะ ยายไหวบ่ปั้นจ้ะ คล้ายมันเข้าเฮาแซ่ กะว่าเฮาอีเฮ็ดส้มผักแล้วเด้อ เสียน เฮาแช่น้ำเข้าไว้ เอาท่อ คันมันน้อยหั่น เฮาก็เอาท่อไข่เป็ดไข่ไก่ แล้วแต่ผักเฮานะ ผักเฮาน้อยเฮาหลายนะ เด้ มันมีน้ำออกแล้วพี่น้อง โน้มใส่ไว้ อันใด คันนั้นนั่นเอาพอดี อย่าเอาที่มันแข็ง อันก้านผักน่ะ คันแข็งหั้นมันบ่แซ่บ มันบ่อ่อนนะ คันนั้นเฮาก็หยอดน้ำกินใส่นำก็ได้ สะคันมันน้ำน้อย หยอดใส่น้ำกินเฮานะ เอาน้ำกินเฮานะ มาหยอดใส่ แล้วก็ค่อยซีมเบิ่งซะ ว่ามันเค็มมันจางหรือพอดีซะล่ะ พี่น้องเอ๋ย เอาซ้อน ค่อยซีมเบิ่งเอา มันนี่อ่อนง่าย ผักอัน ผักกาดซอยเฮานะนี่ พอไอ้ห้อยเวลายาม คือมื้อเช้าก็เป็นตากินแหละพี่น้อง อย่างเฮาคั้นยามมื้อแลง แล้วก็ใส่หม้อเฮาล้างเตรียมไว้เนี่ย คันแม่นนั้นนะใส่จังซี้เอานะ ใส่จังซี้ หัวหอมก็ใส่ได้เด้อ อันที่อันต้นบัวมันเหลือกินมันหลายบ่นั่นนะ เพราะว่ามันเป็นง่าย คั้นคืนนึงก็ได้ซะพี่น้อง แล้วก็ยั่นลงแจบๆ ซะ แล้วน้ำเข้าที่เหลือนี่หั่น เอาลงโลดเด้อพี่น้องเด้อ เสียซะ เอาลงโลด มันสิได้นัวสิล่ะ นี่ส้มผักยายไหวนะ พี่น้องเอ้ย แล้วคืนนึงไปกินโลดซะ ซิมมันก่อนเด้อ แล้วพอดี กดไลค์กดแชร์ยายไหวเด้อ ส้มผักกาดน้อย อันนี้ล่ะ สวัสดีจ้า